ขี่ไปทางไหนทางใดก็มีแต่ฝนตกเปียกค่ะทุกคน อันนี้ เนี่ยค่ะทุกคนฝนตกเมื่อคืนนี้และตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะทุกคนดู น้ำนองมาก น้ำเยอะมากค่ะทุกคนนี่ดูโอ้ยฟังผุ่นจนนะขาวโพลนเลยเนี่ย ทุกคนดู อันนี้แค่คืนแรกแล้วก็วันแรกนะเนี่ย อันนี้แค่หนึ่งวันนะคะ มื้อคืนกับมื้อนี้ร่วมกันเป็นหนึ่งวันเนาะเพราะว่ามันเพิ่งตกกลางคืนมา น้ำแนมไปทางไหนก็ขาวขาวทุกคนเบิ่งติล่ะกันแท้กะแตกเพราะกันแท้เพิ่นเพิ่นพุ่นปั่นกันแท้อยู่พูนพุ่น โอ้ยทางนี้สิไปได้ดีบ่ล่ะเนี่ย ทางเส้นนี้จะไปได้ดีบ่เนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจังเลย ไปเส้นไหนดีเอาไปทางนี้ก่อน ลองดูนะ จะได้ไหม ได้อยู่โอ้ยข่อยละย่านว่ากันแท้สิขาดทางสิขาดเนี่ย คุณนะ เนี่ยไปทางไหนก็มีแต่น้ำน้ำน้ำแล้วก็น้ำทุกคนฝนตกครั้งนี้แบบว่ามหาศาลมาก คือแบบน้ำหลายเกิน วะนะ โอ้ยคุณ น้ำจนว่าเต็มหนอง อันนี้บ่แม่นหนองเด้นี่อันนี้คือคันนา เห็นบ่ต้นเขายังอยู่อยู่ค่ะพูนตัวพูนหนองหนองสา ส่วนทางนี่มา เฮ้ ทางขวาพี่ เอ้ยน้ำหลายกระดอกกระเดือพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาขายของค่ะทุกคนเบิ่งคุ้มรถไว้ คุ้มไว้แบบนี้เลย เพราะว่ากลัวว่าฝนจะเปียกของ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ขาย ขี่ออกมานี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เด้แต่ว่าเราต้องได้แหละ <laughs> ได้น้อยได้หลายเราก็ต้องได้แหละเพราะมันได้ออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่แหละนะเขาเรียกว่าอาชีพค้าขาย ฝนตกก็บ่ต้องย้าน ลมก็บ่ต้องย้าน ให้แต่ของย้านว่าสิบ่มีกินแค่นั้นพอ นี่ทุกคนนี่น้ำโอ้ยทางพี่ เนี่ยเฉพาะส่วนหนึ่งนะเนี่ยยังไม่ได้ขี่ทัวร์นะ แค่ละแวกนี้ใกล้ๆนี่ เนี่ยค่ะ น้ำหลายหลายพุ่นเนาะเนี่ยไปทางไหนก็ขาวโพลนเลย เขาบอกว่าจะมีพายุเข้าถึงสามวันนะวันนี้มือนี้มือแรกเนาะพรุ่งนี้อีกมื้อรืนนี้อีกค่ะทุกคนสิเป็นจังไหนเนาะบ่ดา อู้ยเขาเขียวงามถึกน้ำแห้งแต่ดืบขึ้นดืบขึ้นแม้ทุกคนมันขึ้นเร็วแห้งมันโดนน้ำเนี่ยมันกระดึบกระดึบขึ้นเลยแบบแบบเร็วแห้งแหละทุกคนดู เนี่ย อันนี้งานนี่งามเลยหญ้าบ่มีเลยแนมหญ้าบ่พอเลย น้ำมันมาท่วมแป๊บเดียวเลยนะ บื้ยงามขนาดเลยคุณ ชาวไร่ชาวนาดีใจหลายผุ่นคันแท้แตกเมื่อยคัก <laughs> กันแท้แตกเมื่อยคักผุ่นเพิ่นปั่นคันแท้จ้ะล่ะ เอ้ย เหนื่อยคักเด้อ มาเด้อ มากินน้ำเต้าหู้แก้เมื่อยเด้อพ่อใหญ่ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> อ่าหนูแหม่มจะเข้าบ้านคนก่อนเด้อค่ะทุกคน ขี่รถเข้าหมู่บ้านก่อน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พามาเบิ่งฝนตกเปียกน้ำท่วมไฮ่ท่วมนา มีความสุขหลาย เจอน้ำหลายๆแบบนี้ สวัสดีจ้า